สวัสดีครับผู้ติดตามเพจ bigglive บอกแล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ ITCOOLGANG แล้วก็รวมถึง YouTube ช่อง bigglive ด้วยนะครับสำหรับในครั้งนี้ เราได้รับอุปกรณ์จาก CHOETECH เหมือนเดิมนะครับซึ่งคราวนี้เป็น Charger Station ขนาดใหญ่มากนะครับถึงหกพอร์ตด้วยกันแล้วก็มีที่เสียบนะครับมาให้เสร็จสรรพเลยเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะว่ากล่องมันแกะอยู่แล้ว อุ้ยขออภัยนี่คือ หน้าตาของมันนะครับหน้าตาของตัวแท่นชาร์จนะครับอ่ะเราแกะมาว่า Accessory ข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเรามาดูตัวตัวนี้ก่อนว่ามีอะไรนะครับอ่ะมีช่องเสียบนะครับทั้งหมดหกช่องนะครับ แล้วก็อันซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นตัวชาร์จไฟนะครับส่วนรอบตัวนั้นก็ไม่มีอะไรไม่มีพอร์ตทั้งสิ้นนะครับเปลี่ยนเป็นตัวดำๆแต่ว่าด้านล่างนะครับก็จะมีอันนี้ครับเป็นยางแล้วก็ตัวสเปคนะฮะ ขออภัยที่ถือกลับด้านนะครับอ่ะสเปคนั้นก็จะรองรับกำลังไฟนะครับสูงสุดอยู่ที่ เก้า เอ นะครับก็คือสามารถจ่ายไฟได้ค่อนข้างแรงนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัว station นี้นะครับ มันสามารถที่จะเสียบอุปกรณ์ได้ทั้งหมดหกอย่างพร้อมกันแต่ การทำยังไงให้มันไม่ชนกันนะครับอ่ะข้างในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์เสริม ให้คุณเสียบแบบไม่ชนกันนั่นเองครับ เริ่มจากเป็นแผ่น อันนี้ครับอันนี้คือเสียบกับ นาฬิกานะครับซึ่งสามารถที่จะเสียบแล้วก็รองรับตัว wireless charge ได้นะฮะ เนี่ยครับก็เสียบไปเข้าไปอย่างนี้ครับแต่ว่าอันนี้ผมจะเอาออกก่อนเพราะว่าเราจะเสียบอีก หกตัวซึ่งเป็นแผ่นนี้ครับ นี่ครับแผ่นนี้ ก็คือเป็นตัวกั้นไม่ให้มือถือเป็นชนกันนะครับมีทั้งหมดหกแผ่นนะครับ แล้วก็มันจะมีให้สำรองอีกแผ่นหนึ่ง กันมือถือล้มเข้าไปนะครับเป็นเจ็ดแผ่นนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวนี้ครับเป็นปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟมาตรฐานธรรมดาทั่วไปครับ และก็ปิดท้ายด้วยอันนี้ครับที่จริงอ่ะถ้าคุณมีสายอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องเอาสายพวกนี้มาชาร์จก็ได้นะฮะก็จะแบ่งออกเป็น สี่เส้นทั้งหมดนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งอันนี้เป็นเส้นของ ยู เอส บี Type C นะครับ อ่ะเส้นที่สองนะครับอันนี้จะเป็น Lightning นะครับ Lightning เส้นที่สามนะครับ จะเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ สุดท้ายนะครับอันนี้เป็น Lightning นะครับเนี่ยครับก็เบ็ดเสร็จอุปกรณ์เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ส่วนวิธี setup นะครับเราก็ทำได้ง่ายครับเอาแผ่นตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับให้ตรงกับร่อง ถ้าเสียบไม่ได้เราลองกลับด้านด้านหนึ่งนะครับว่ามันเสียบได้หรือเปล่านะครับเนี่ยครับเสียบปุ๊บอ่ะได้แล้วหนึ่งอันนะครับต้องเสียบให้ครบทั้งหมด เจ็ดอันนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบกันเลยดีกว่านะครับ และมาถึงแผ่นสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้ให้ดูแบบ hyperlapse ไปนะครับอ่ะ เราเสียบปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็คือสามารถที่จะวางมือถือคั่นไปได้แล้วนะครับ วิธีการวางก็คือง่ายๆครับ คุณเอามือถือวางอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่เคสอยู่หรือไม่ใส่เคสนะครับ ก็สามารถที่จะวางได้นะครับ โดยแท่นนี้ก็รับน้ำหนักมือถือได้พอสมควรเลย อันนี้ผมวางให้มันห่างๆกันนิดนึงแล้วกัน จุดเด่นนะครับ อ่ะผมขยับให้มันเข้าไปนิดนึง เนี่ยสามารถขยับได้นะครับ โดยที่ตัวมือถือนั้นน่ะไม่ตก ไม่ตกเลยนะครับ มันก็จะอย่างเงี้ยครับ มันก็จะประมาณแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ ส่วนช่องชาร์จนะครับ เนี่ยครับ ตัวตัวนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ถ้าสมมติเสียบชาร์จรวมกันนี่จะเป็น สองจุดสี่ เอ นะครับ ยกเว้นพอร์ตนี้นะครับ ที่มันจะได้กำลังไฟสูงอยู่ที่ Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ให้กำลังไฟที่เรียกได้ว่าชาร์จได้เร็วพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กกันดีกว่านะครับ ว่าชาร์จไฟแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ เมื่อเราเสียบชาร์จนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่ามันดูรุงรังไหมก็ไม่ถึงกับดูรุงรังมากนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าสายมันอยู่ทางข้างหน้านะครับ อันนี้เราลองหันมาดูด้านข้างเนี่ย สายก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยการวางนะครับ ก็แนะนำว่าให้วางหันอย่างนี้ หรือวางตรงก็ได้ แต่ว่าจะต้องไม่มีพื้นที่ระหว่างนี้นะครับ ระหว่างตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้สายนั้นมันพอดี และสายยาวสามารถชาร์จได้ไหมชาร์จได้นะครับ แต่ว่า ถ้าสายนั้นยาวเกินไปนะครับ มันจะไม่ได้ม้วนแบบม้วนแบบนี้นะฮะ การหาสายก็ควรจะเป็นสายประมาณอ่า ศูนย์จุดห้า เมตรนะฮะ สั้นๆ จะเหมาะสมที่สุดนั่นเองครับ โอเคสำหรับการรีวิวตัวนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่า แท่นเนี้ยผมชอบเพราะว่ามันเป็นแท่นที่จัดระเบียบได้ค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าสู่ระบบ Quick Charge ที่ชาร์จได้เร็วอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามือถือที่รองรับตัว Quick Charge สามจุดศูนย์ เสียบเครื่องเดียวนะครับ มันก็จะสามารถที่จะทำให้เครื่องที่ชาร์จหน้าสุดเนี่ยชาร์จไฟได้เร็วมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนราคาของมันนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่รู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังมีลดราคาอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ใครที่มีอุปกรณ์เยอะ ไม่ว่าจะเป็น Tablet มือถือหรือตัวสมาร์ทวอทช์นะครับ ถ้าแบบ ถ้าอยากจัดให้รู้สึกว่าไม่เกะกะรุงรังเกินไปพื้นที่ของคุณมีจำกัดและอยากได้ชาร์จเยอะๆนะครับในคราวเดียว นี่คืออีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับตัวของ CHOETECH ยู เอส บี Charging Station ตัวนี้นะครับ สำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามรับชมในช่อง Bigglive กันต่อไปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่าง แล้วก็กดไลค์กับคลิปนี้กดกดติดตามนะครับในช่องแล้วก็รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าอยากติดตามเรื่องราวใหม่ๆ ซึ่งเราจะมีอัปเดตกันในทุกสัปดาห์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวในนั้นก็ต้องรอรับชมกันนะครับ ครั้งนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ